สบายดีเด้อพี่น้องเพื่อนทุกคนเด้อ มื้อนี้ล่ะนุเสียจะพา เอฟ ซี เนาะ ไป ถางคำนาแล้วก็ไปถางหญ้า นาเด้อว่านาฮก นี่หลายๆคนเนาะ
Nó bảo là ế thôi cô giống nhau đấy.
ไปเด้อ อุปกรณ์มื้อนี้เลยมีเลียเนาะมีเลียแล้วก็ผ้าขอเนาะ ไปไปนำกันเด้อ นุเสียจะพาไปเนาะ ย่างไปเนาะว่า หลายคนเด้ ก็มีแต่ผู้หญิงหมดเนาะและเพิ่นบ่ฮู้ขับรถจักรเนาะ และมีแต่นุเสียไอเดียวเนาะไอเดียวที่ขับได้เนาะและ และบ่ร้อนเนาะและก็เลยย่างมาเนาะย่างนำกันมา ไปค่อยย่างไปเด้อ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดนาแล้วนะ อันนี้จะเป็นตู้นาเนาะ อู้เมื่อยหลาย ฮ้อน
Của tránh đi.
ฮอดแล้ว
Quê trời ơi, có hoa chơi của tránh đi nó phải tân nó rồi nó tân nó rồi. Là có gì tôi té rồi nó mà. Em nó thì té nó ta, em thấy người thấy người bóng nó tân gì ha. Tôi anh này tôi té à.
เมื่อยหลาย
Thôi nè nè.
นาเนื้อเสียเราจะ ประมาณเจ็ดแปดพันนี่ละเนาะนี่
Ở trên chỗ.
นี่ไปละ
Như là tôi té à.
เห็นปะ แล้วพี่น้องนะ วันนี้นุเสียจะทางเนาะทางคันนี้ไปก่อนเด้ ผ้าคอเนาะ ทาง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 นี้เนี่ยไปละ ไม่เห็นเนาะ ทางมันไม่เห็น เออ ในนี้แหละนั่นเสียก็เอาผ้าขอทางทางนี่ไป คนละเนาะหมดละ มาเบิ่ง จิ้วที่เขาลบ ทางในฮะเนาะ อือฮึ ลบทางในฮะนา ในนี้แหละ เลียนเที่ยวไปเนาะลบค่อยลบไปเนาะ นี่เห็นบ่ นานั่นเสียเลยยังบ่ยังบ่กว้างเนาะไข่เฮือนทำมาน่ะ ไข่เฮือนทำมาละนี่มา กลับมาเฮือนนี่เนาะนี่แหละประมาณเขียวดำนิดนึงเลยเนาะเหลืองและดำนี่แหละของนั่นเสียนะ ถึงท่านจะเป็นของพี่น้องแล้วเนาะ กลับไปเนาะ ไปถึงพุ่น Là กลับมาเนาะกับตู้เนี่ย มืดเที่ยวที่ตาเห็นฮะเนาะ กลับมา แถวลุ่มพุ่นเนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละไข่ดำๆฮะแหละเป็น เป็นเส้นฮะแหละเนาะกลับมาเนาะ กลับมาที่นี่นะ มาก็ข้อตู้ฮะเนาะข้อบนนี่แหละกลับมาข้างนี้แหละมานี่แหละ ประมาณ แปดเก้าพันนี่เนาะก็หอเฮกตาร์เนาะ แปดเก้าพันนี่แหละมา ไปนุ่งเสียไปช่วยเขาหลบทำนายฮะเนาะ ไป เอาเลียไปนะ เลียนุ่งเสียเนาะมา เดี๋ยวนี้แหละนุ่งเสียจะลบเนาะมา ใส่เลียเนาะมาตรงนี้เลย กวดเนาะนี่ อือ ตัดเนาะ ตัดเลยนี่แหละ ตัดเลยนี่เช่นเนาะโอ้มันหบนี่เนาะ หน้าเขาเนี่ยโอ้ยอมเลยเนาะ ปีเลอร์ปีเลอร์ก็ฮบคือกันเนาะ
Thầu à, nó ngồi cả tiền tua. Tiền tu tàu hồng luôn, nó à.
Về lại cái gì? Có cho po.
มากินข้าว
Tôi đã phải làm bài tế ở trường đĩa họ เพื่อจะเป็นจำไม่ได้ตัวใช้หลบพอหมอนอกนะ
กินข้าวนำนุ่งเสียนะ มาเด้อพี่น้องทุกคนเด้ อ
Được.
มาเนาะ
Rồi yêu tôi rồi mỏ thì trên đây trên đi tôi thì ô chả cũng mua lại đấy chỉ có là trên đi mỏ của nó chả cả sang luôn mỏ này nó khó thì nó luôn tiền.
หลาย คนมี สาวๆ เด้หนุ่มๆสาวๆเด้ กันเลยว่า 只有点老脸了吧
Thế cái gì tôi gì?
มานะแซ่บแซ่บข้าวเจ้าแซ่บแซ่บ
Chậu.
Chả có gì thế
อย่าเขาค่อย
không nha.
Cha mình mình đã thua có cho nóอยู่
Cho
แข่งแก่เลยอ่ะ
cho khó khó coi này tí chia cho này chả có ha. Em thấy cho tròn chơi mà uống gì đây nó mà không được
Dạ.
เขาว่าจะ
ha.
Tụi ta chết đen đau
หมกป่าหมก ป่าแซ่บแซ่บ
Nên nó mấy cho có gì là hắn ra tròn
mà cũng biết được được
อ่ะจากกันที่มันใจตัวอ่ะที่เป็นนั่นเนอะจะเกี่ยวตัวโลให้โล
chơi. Ở chả.
อืมสุดยอด
มันเกี่ยวได้จ้ะ
Đây là thế nào?
แต่น่ะเกี่ยวlà anh chế tao là đây là rắn ra là liền lo liền à
mong liền là thế giống cái là lúc trên thế.
nè của đồ
กะกะช่วยเดี๋ยวรอบเนี่ยไอ้เบลอเลยอัน นี้
Đây nói chơi nó nhớ lên đấy thì mua mà hết.
ตอนตอนเดี๋ยว
Em tình nhân đã che hắn lọ
ข้าเราอะ
thật ra là à
Đấy ô.
มามามากินข้าวกันอ่ะ กินข้าว แล้วจึงไป
mình chạy tôi phải nói chỉ lệ chứ lấy xe rồi ăn thì.
เวียต่อเนาะ
จำได้นู่นไหนนะต้องจำได้ตัว